สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เก็กโมบาย สอนซ่อมมือถือนะครับ วันนี้มาด้วย oppo A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ มาด้วยการ เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็น่าจะกระแทกมาอย่างแรงจนจนจอหลุด จนจอหลุดนะครับ เปิดไม่ติด ก็เดี๋ยวเราดูว่า จะเป็นที่จอไหมหรือว่ามีอาการมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ แกะฝาหลังก่อนนะครับ เครื่องนี้ยังไม่ได้แกะมาเลยนะครับ เอาถาดซิมออกอันดับแรก เครื่องนี้จะต้องเอ่อแกะ ฝาหลังออกอีกทีนะครับ ผมจะใช้ แผ่นฟิล์มพวกนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวจะมัน จอนี้งัดก่อนสักนิดนึงนะครับ แซะก่อนนิดนึงเป็นเป็นเหล็กบางนะครับ เพื่อเปิดเปิดช่องนิดนึง เดี๋ยวใช้แอลกอฮอล์ช่วย ก็จะใช้แอลกอฮอล์ช่วยนะครับ โอเค พอพอเข้าไปได้แล้วเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้ แทนนะครับ เข้าไปแทน ได้ไหม เดี๋ยว จะไม่เข้าไปเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะทำให้สีเนี่ย สีของฝาหลังในลอกของลูกค้าเนี่ย มีปัญหานะครับ จะใช้ตัวนี้นำร่องแค่นิดเดียวนะครับ ที่แกะจอเนี่ย จากนั้นก็จะใช้พลาสติกอ่อนนะครับ หรือใครมีเครื่องมืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ให้มันออกได้อะครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้ของแพง ใช้เนี่ย อย่างเงี้ย แผ่นฟิล์ม หรือจะใช้ลมร้อนเป่า หรือจะใช้อะไรก็เอาแล้วแต่ตามที่ ตามที่สะดวกครับ ขอให้มันออกแค่นั้นเอง ความมุ่งหมายคือให้มันออก จะค่อยๆเอาออกมา ค่อยๆแซะนะครับ มันเป็น กาว บางเครื่องนะครับ ช่างบางบางรุ่นเนี่ย จะรู้เลยว่า โอ้โห แกะฝาหลัง เปลี่ยนจอแกะฝาหลังเป็นแบตเนี่ย จะ ฝาหลังเนี่ยจะอาจจะแทบจะถลอกไปทั้งแผ่นเลยนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ ถ้าจะใช้ความร้อนช่วยก็ก็ดีง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ผมว่ามันก็ แบบนี้มันก็ออกนะครับ อ่ะเนี่ย ระวังสแกนนิดนึง นะครับ อ่ะโอเคออกแล้ว ฝาหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแกะ body ตรงนี้ออก นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกาวอีกรอบหนึ่งก่อนประกอบ เครื่องนี้ก็ยังไม่เคยแกะมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะ ก็จะใช้แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กลำโพงเนี่ยนะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ แม่เหล็กลำโพงเนี่ย หรือแม่เหล็กอะไรก็ได้ ดูด น็อตไว้ นี่เห็นไหมครับ มันก็น็อตก็จะติดไว้เนี่ย ง่ายดี ก็เอาแพรสแกนออกนะครับ ฝาครอบแพรสแกน แล้วก็แพรสแกนออก นี่นะครับ บางทีแกะ แกะเครื่องเนี่ย ก็ไปโดนแพรสแกนตรงนี้ขาดอีกนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆงัด เครื่องนี้ผมลองเสียบชาร์จดูแล้วนะครับ ก็ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าปกติ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะลองที่จอ ถ้าเกิดจอติดก็คือ โอเค เดี๋ยวประกอบให้ลูกค้า ถ้าเกิดเป็นจอติดก็คือเปลี่ยนแค่เปลี่ยนจออย่างเดียว นะครับ ต่อไปก็คือแงะข้างเครื่องนะครับ น็อตออกทุกออนนี่อีกตัวหนึ่ง ผมจะแงะตรง ถาดซิมที่มันเป็นรู ถาดซิมหรือว่าตูดชาร์จก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ที่มัน ทำให้มันออกได้ครับ อ่ะ นี่เห็นไหม พยายามเลาะ พยายามใช้พลาสติกนะครับ อย่าใช้เป็นพวกเหล็กนะครับ ถ้าเป็นเหล็กเนี่ย บอดี้ลูกค้าจะ จะเสียหาย โอเค แบตออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลอง เอาจอ จอไหลมาใส่ดูก่อนนะครับ ไม่รู้มีแบตหรือเปล่า ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลอง จับ supply ดูนะครับ เดี๋ยวลองจับ supply ดู ผมจะใช้ขั้วแบต อ่านี่ก็ได้ ผมจะดูก่อนว่าฝั่งไหนบวกลบนะ โอเค บวกตรงนี้ ปล่อยไฟเข้าไปดูที่ supply นะครับ ผมจะกด on เครื่อง โอเค เครื่องติดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าจะเข้าหน้าหลักได้ไหม เครื่องวิ่งไปที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ถ้า ศูนย์จุดแปด นี่ก็คือ อ่ะ ศูนย์จุดแปด แล้ว อย่างเงี้ยคือน่าจะโอเคแล้วล่ะครับ ถ้าจะเสียพวก ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่ง แอมป์ เนี่ยจะพวกเป็นแบบพวกลายข้อมูลแล้วครับ พวกข้อมูล พวก Data อะไรเงี้ย โอเคนะครับ อ่ะ สัมผัสไม่ได้เดี๋ยว ทัชสกรีนเหรอ อ๋อ ได้อยู่ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไงเราก็ส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะประกอบจอนะครับ ประกอบจอแล้วก็ ก็อย่างเดียวครับ ไม่ได้เครื่อง เครื่องเปิดติดอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนจอแล้วก็ส่งคืน โอเคครับ เครื่องนี้ไปต่อผ่านได้นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ